สวัสดีทุกคนมาสเตอร์ออมเองก็มีคำถามหนึ่งที่คนก็มักจะถามออมกันเวลาที่เห็นออมเลี้ยงโกลเด้นอยู่ในบ้านทั้งหมดเลยใช่ไหมก็คำถามนั้นก็คือขนร่วงเยอะไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปคุยเรื่องขนกันดีกว่า สำหรับใครที่เลี้ยงโกลเด้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าโกลเด้นเนี่ยเป็นหมาที่มีการผลัดขนตลอดเวลา ก็คือมันก็จะมีขนเก่าที่มันตายเนี่ยมันก็ร่วงหลุดออกไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีขนใหม่เนี่ยขึ้นมาแทนที่ ตามพื้นบ้านที่เราเห็นมีขนร่วงอยู่เต็มไปหมดเนี่ยมันก็คือขนตายซึ่งมันเป็นขนที่หมาไม่ได้ใช้แล้วมันก็เลยผลัดทิ้งออกไปแต่ทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าการที่ขนมันร่วงเยอะขนาดเนี้ยมันเป็นการผลัดขนปกติหรือว่าหมาเราเนี่ยป่วยหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วการที่หมาขนร่วงเนี่ยนอกจากเรื่องการผลัดขนแล้วเนี่ยพวกความเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งได้เหมือนกัน ถ้าหมาเราผลัดขนเนี่ยมันก็จะแค่แบบสุขภาพผิวหนังทุกอย่างมันเนี่ยปกติดี แต่ว่าขนอ่ะมันจะร่วงเยอะเฉยๆ ถ้าหมาตัวไหนเนี่ยเริ่มขนร่วงเยอะหนักมากจนบางเห็นผิวหนัง หรือว่าตามผิวหนังเนี่ยมีแผลมีสะเก็ดแล้วหมาแบบรู้สึกไม่สบายตัวคันมากมายอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เอะใจไว้นิดนึงว่าเอ๊ะหมาเราอาจจะป่วยหรือเปล่า ก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาสัตวแพทย์นะ ซึ่งออมเนี่ยก็มีประสบการณ์ตรงเลยที่หมาขนร่วงผิดปกติเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เรื่องแรกก็คือพี่ลิชี่เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งที่ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยผิดปกติ ก็จะทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าขนตรงแผงก้นแล้วก็หางเนี่ยร่วงจนแบบว่าบางมากๆเลยหางเนี่ยก็เป็นหางหนูเลยทีเดียว แล้วก็อีกประสบการณ์เนี่ยก็จะเป็นตอนช่วงที่แทมมี่เนี่ยป่วยหนักมากๆเลย แล้วก็ทำให้แบบอาบน้ำก็ไม่ได้ร่างกายก็ไม่แข็งแรงภูมิก็ไม่ดี ก็เริ่มสังเกตเห็นว่าที่ผิวหนังเนี่ยหลังของแทมมี่เนี่ยมันแบบมันแฉะมากเลย แล้วก็แบบเหม็นแล้วก็แบบจับไปเนี่ยก็แบบเหนียวเหนียวเหนียวแล้วขนแบบร่วงแบบหนักมากๆเลย ตอนนั้นก็สรุปว่าพี่แทมมี่เนี่ยภูมิตกจนผิวหนังเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรีย หลังจากนั้นพอได้รับการรักษาแบบเรื่องอื่นๆ แบบดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเนี่ยก็กลับมาหายเป็นปกติได้ ถ้าจะถามว่าทุกอย่างเนี่ยรู้ได้ไงว่าหมาเป็นอะไรก็คือไปหาหมอนะ ไปหาหมอ ถ้าใครเนี่ยรับหมามาเลี้ยงแต่เป็นลูกหมาเลยลูกโกลเด้นเนี่ยมันจะมีวัยหนึ่งอยู่แล้ว เป็นวัยที่มันจะผลัดขนลูกหมาออกขนนิ่มๆฟูๆอ่ะเพื่อที่ขนใหม่ที่เป็นขนเส้นใหญ่กว่าของหมาโตเนี่ยมันขึ้นมาแทนที่ช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงแรกเลยที่เราอาจจะเจอว่าเฮ้ยขนมันร่วงเยอะมากเลยจริงๆ ช่วงเวลาที่มันผลัดขนลูกหมาออกเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะผลัดขนจนดูเกลียนน่าเกลียดเลยก็ได้อย่างนี้คือรูปของลิชี่เองเมื่อตอนเด็กสมัยที่ผลัดขนลูกหมาออก ก็น่าเกลียดขนาดนี้ลองคิดดูแล้วกัน แต่พอหมดช่วงนั้นไปได้เนี่ยพวกขนแท้เนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดขนาดนั้นนะแต่ว่าหมาบางตัวเนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปเฟ่นะช่วงนั้นเนี่ยขนลูกหมาเนี่ยมันก็ร่วงลงเยอะเหมือนกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยขนใหม่มันก็ขึ้นมาเร็วด้วย ก็เลยอาจจะดูว่าตัวก็ยังฟูๆมีขนอยู่อะไรเงี้ยคือดูไม่ได้น่าเกลียดเท่าลิชชี่แต่ถ้าจะถามว่าไม่อยากให้ลูกหมาผลัดขนจนน่าเกลียดแบบลิชชี่เนี่ยทำยังไงออมก็คงไม่มีคำตอบให้หรอกเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็เกี่ยวกับกรรมพันธุ์นะหมาแต่ละตัวมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยซะทีเดียวก็ไปลุ้นเอาแล้วกัน การผลัดขนเนี่ยมันทำให้ขนร่วงลงพื้นบ้านเยอะมากก็จริง แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถลดปริมาณขนที่ร่วงลงบนพื้นได้เพียงแค่การสางขนตายเท่านั้นเอง ซึ่งการสางขนตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยนะ มันก็คือการแปรงขนปกตินั่นแหละ ขนตายเนี่ยมันก็คือขนที่ติดแปรงติดหวี เวลาที่เราแปรงขนหมามาอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีอุปกรณ์เสริมนะ คือเป็นพวกหวีสางขนตายอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาช่วยได้เหมือนกัน คือไอ้หวีพวกเนี้ยมันก็อาจจะมีหลายยี่ห้อ แต่ว่าออมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะ Furminator เวลาใช้พวกแปรงสางขนตายก็จะเห็นว่าขนเนี่ยมันติดออกมาเยอะมากเลยทีเดียว มันจะเยอะกว่าเราใช้ แปรงปกติแปรงซะอีก ก็ สิ่งนี้มันก็เลยช่วยที่จะเอาขนตายออกจากตัวหมาเนี่ยให้ได้มากที่สุด แล้วมันก็จะร่วงลงพื้นบ้านเราน้อยน้อยลง บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าดูแบบเฮ้ยขนร่วงเยอะไปหรือเปล่า มันเอาขนที่ไม่ตายออกมาด้วยไหมเนี่ย หลังจากที่ออมเคยทดลองกับลิชชี่ตรงช่วงชีวิตที่มันขนมันยาวที่สุดเลยเนี่ยเป็นจามาลิชชี่เนี่ยออมก็เคยเอาหวีสางขนตายเนี่ยสางไปที่ตัวลิชชี่นะแต่กลายเป็นว่าไม่มีขนติดออกมาเลยสักเส้นเดียว แล้วก็หลังจากที่ออมก็ใช้มานานเหมือนกันออมก็คิดว่า พวกเนี้ยมันก็เป็นขนตายจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ามันก็ดูหยาบกระด้างด้วย แต่ว่าทีนี้ก็มีข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ไม่ควรจะแปรงมันจนเกินไป มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาหวีสางขนตายเนี่ยสางขนหมาแล้วขนตายมันจะหลุดออกทุกเส้นภายในครั้งเดียว อย่างออมเนี่ยช่วงที่หมาผลัดขนเนี่ยออมจะแปรงอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง แต่ว่าการที่เราแบบเมามันมากเลย โอ้โห สางขนออกเยอะยิ่งมันยิ่งมันยิ่งมัน มันจะทำให้แบบ อีตัวซี่มันเนี่ยไปโดนผิวหนังหมาแล้วก็ขูดขูดขูดจนผิวหนังเนี่ยเลือดออกได้นะ อันนี้คือก็เป็นข้อควรระวังคืออย่าแปรงมันจนเกินไปนะเวลาขนหมามันออกเยอะมันมันจริงๆ ไม่เชื่อลองดู แต่ว่าทีนี้สำหรับหมาบางพันธุ์เนี่ยที่แบบว่าต้องการขนชั้นในเพื่อให้ตัวฟูด้วยอย่างเงี้ย การที่เราสางขนตายออกไปหมดบางทีก็จะทำให้ขนแฟบไปเลยก็ได้ แต่ว่าก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แต่สำหรับออมเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่รู้ว่าหมาเนี่ยเริ่มผลัดขนแบบขนร่วงเยอะมากเนี่ยออมก็จะเอาตัวไอ้หวีสางขนตายทิ้งออกไปเลย เพื่อที่มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายแบบทั่วบ้านด้วย แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าปริมาณขนน่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่สำหรับออมเนี่ยออมก็จะแปรงขนหมาทุกวันเลย ซึ่งมันจะทำให้ออมรู้เลยว่าวันไหนอะถ้าออมแปรงแล้วขนหมามันดูร่วงเยอะผิดปกติเนี่ยก็แสดงว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นละ อีกทั้งการแปรงขนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะเป็นการที่ทำให้ออมเนี่ยสามารถได้ตรวจเช็คผิวหนังของหมาได้ทั้งตัว แล้วก็ถ้ามันมีอะไรผิดปกติปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถรู้ได้เร็ว แล้วก็จัดการได้เร็ว แล้วมันก็จะไม่บานปลาย สุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับโกลเด้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการผลัดขนนะ คือถ้าจะเอามาเลี้ยงเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ายังไงขนก็จะร่วงลงพื้นบ้านแน่ๆ แต่ว่าเราก็มีวิธีที่จะทำให้ขนร่วงลงพื้นบ้านน้อยลงก็คือการแปรงขนนั่นเอง แล้วก็ขอแถมไว้เรื่องนึงเรื่องเลี้ยงยังไงให้หมาขนยาว คืออย่างบางทีออมโพสต์รูปหมา4ตัวคนก็จะมองแต่ลิชชี่ละทำยังไงให้ขนยาวเหมือนลิชชี่ คือก่อนอื่นเนี่ยออมก็อยากให้ทุกคนดูรูปหมาของออมทุกตัวนะ4ตัวเนี่ยจะเห็นว่าขนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทั้งๆที่ออมเนี่ยเลี้ยงมาเหมือนกันทุกอย่าง ซึ่งขนจะยาวหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับพันธุกรรมเนี่ยเป็นหลัก ยังไงก็ตามเนี่ยออมก็เชื่อว่าการที่เราดูแลหมาดีจากภายใน เพื่อให้สุขภาพดีเนี่ยยังไงเนี่ยสุขภาพขนเนี่ยก็จะดีตามไปด้วย ต่อให้ขนอาจจะไม่ได้ยาวเฟื้อยเหมือนจามาริชี่อย่างเงี้ย แต่ว่าตัวขนเองเนี่ยมันก็จะนุ่มน่ากอด แล้วก็เงางาม อย่างแทมมี่เนี่ยขนก็ไม่เคยยาวเลยนะ ขนก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าพันธุกรรมแทมเนี่ยขนมันไม่ได้ยาว แต่ว่าแทมเนี่ยก็จะขนนุ่มสลวยเงางามเป็นประกาย ก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพหมาให้ดีนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยมันจะตามมาเอง ก็วิดีโอนี้ขอจบเท่านี้ละกัน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่อง G-Retrieverz Channel ไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย